สวัสดีครับผม วันนี้ผมโยนะครับ SBG TV ครับ ก็จะมาทำหน้าที่ cast เกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เราก็จะมาตัดไม้กัน โย โอเค โดยมาเราก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับ ตัดไม้ต่อไป ตัดต่อไป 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 นะครับ พอได้ไม้เสร็จแล้วก็จะเป็นไม้ธรรมดา เอามาทำ wooden plank นะฮะ มันจะได้ เพิ่มมากขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยว พอได้ wooden plank เสร็จแล้วทำ เหมือนจะเสียงทีวีดังไปป่ะ นะฮะ craft table นะฮะ ปกติเราจะมี4ช่องนะ พอวาง craft table ลงไป นะฮะ มันจะมี9ช่องเลย จะ craft อะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ผมจะ craft ดาบนะฮะ นี่ครับ ได้ดาบมาแล้ว นะฮะ ฟึบ ฟึบ อย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้นะฮะ วางอย่างนี้ ก็จะได้ขวานไม้นะฮะ เอามาใช้กันเล่นๆเลยแหละ นะฮะ หมดไหม แท่งไม้จะหมด โอเค เราจะมาทำไอ้นี่ ที่พวก เราจะฆ่าน้องแกะเพื่อเอาขนนะ เอาขนมาทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ฆ่าวัวเอาเนื้อ โอ้ บานบาน เรานี่ก็รวยนะเนี่ย ไอ้เจ้า โอ้โห เจอน้องแกะ น้องแกะน้อย เจ้าเพื่อนยาก โอ้โห เจ้า โอ้ โอ้ ไอ้เจ้า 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 อ้าว ชอ เฮ้ย มาทำไมนักหนา ไม่เป็นไร พี่ใจดีจัดให้ นะฮะ เอา ใช่ปะวะ นะฮะ เอา wooden plank วางแล้วก็เอาขนแกะวางข้างบนจะได้เตียงนอน สุดแสนจะอัศจรรย์นะครับ ขวานเราก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าแม่งเอาไว้ตัดไม้นะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะ นะครับ ขุดต่อไปครับ อันนี้ก็วันนี้วันแรกนะฮะ ก็จะเอาชีวิตรอดในวันแรกไปก่อนนะฮะ ถ้าจบวันแรกผมก็จะหยุดแคส เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวแม่งเหมือนจะมืดแล้วอ่ะ เฮ้ย เหมือนบ่ายแล้ว นะฮะ โอเค สร้างบ้านเลย ผมชอบบ้านเล็กๆอ่ะ ไม่ชอบบ้านใหญ่โต คนรวยหรูหรา กิ๊กก๊อกอะไรมากมายนะฮะ เหี้ย โอเค ได้แล้ว ได้มาเบล ได้มาเบล แล้วกูเบลไว้ทำไมเนี่ย โอ้ ช้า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  ให้ไวเด้ ขวาไม้นี่จะช้ามาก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  เลยนะครับ ทำให้คุณอารมณ์เสียได้ ทำไมเนี่ยวะ เฮ้ย ไม้หมด ทำประตูทางเข้า ตรงนี้แหละ นะฮะ ก็น้องหมูน้อยถอย ก็ เอาตั้งคาเทเบิลไว้ตรงนี้ เราจะมาทำประตูกันนะครับ นะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะ กัน ซอมบี้ ซอมบี้ โอเค ไอ้พวกไก่นี่มึงตายเดี๋ยวมึงตาย เดี๋ยวมึงตาย ไม่หลอดสายตาคนอย่าง โยคนนี้ไปได้ดอก เอ้ยหมดแล้ว โอ้หาไม้มาไม่พอครับ โอ้ต้องรีบตัดไม้ต้องรีบตัดไม้ มันอยู่ไม่ได้ เรื่องนี้หรือต้องยุ่ง โอ้ไม่ โอ้ไม่ อันนี้คลิปแรกนะฮะ ไอ้ครั้งแรกนะของผมเลยนะครับ ที่การแคสเกมนะ ใครชอบก็กดไลค์นะฮะ หรือกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ มันจะทำให้ มืดเร็วจังวะเหี้ย โอ้โห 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 อย่างนี้ อย่างนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้ เรื่องนี้มันเร็วต้องยุ่ง เร็วต้องยุ่ง เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร สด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  โอ้โหมืดแล้ว มืดแล้ว มันอยู่ไม่ได้ โอ้ไม่ วันนี้เดี๋ยวผมทำกระจกนะ ก็เสียวนะฮะ เพราะผมน่าจะเปิดโหมด hard นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าไง โอเคฮะ จะเพื่อท่านผู้ชมนะฮะ เราเปิดโหมด hard เอาไว้นะฮะ เผื่อจะมีซอมบี้มาก็เป็นได้ นะครับ โอเค ได้ตัวนี้มา เอามาก่อนอันนึง ที่เหลือเดี๋ยวค่อย ที่เหลือเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ก็ บ้านก็สะทุนนะฮะ ไม่เครียดอะไรมากมายนะฮะ นะฮะ ก็ได้ท้อมาเสียน ก็ปากครับ ความสว่างนะฮะ เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีซอมบี้ ก็ นอนดีกว่าเนาะ ไอ้เหี้ยกูก็หลอนไปเอง อ้าวกี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่ได้จับเวลาเลย ก็เดี๋ยวไป ขุดฐานสักนิดสักหน่อย สักน้อย ตรงนี้ไม่ฐานบึมอ่ะบอกตรง เชี่ย นอน กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย กูหนีไปด้วย กูหนีไป โอเคนะ คุณนี่บ้ายคุณนี่บ้าย โอ้โหทางแม่งบึมอ่ะ อันนี้มีความสำคัญนะ19อันแล้วน่าจะลุ่งแล้วนะฮะ เพราะว่าเราได้หิน19อันนะ หินมาทำอะไรทำได้หลายอย่างฮะ ทำเอาอาวุธอุปกรณ์นู่นนี่นั่นหรือจะทำเตาเผาก็ได้หมดนะฮะทำเยอะๆนะฮะ ทำแบบมันโอเคอ่ะ เอาไปชิ้นนึง จะคุ้มไหมวะไม่คุ้มหรอก ค่าไข่พวกเคียน ค่าเฮียนค่า โห ไม่ให้กูดำน้ำมาเอา โอเค โอเค เราเอาทรายไปทำอะไรเดี๋ยวรู้กันนะ โอเคฮะ โอเค บ้านแม่งกันดารเกินไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรฮะ ก็ได้ขนาดไหนเราก็อยู่ได้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็ว วงบ้านแม่งไม่มีหลังคาเลยสัตว์ อันนี้ออกมาก่อน บ้านเหี้ยอะไรถึงว่าทำไมมันโลโล แม่งไม่มีหลังคานะ บ้านส้นตีนเลยวะ ใครแม่งสร้างไว้เหี้ยแม่งไม่มีหลังคา หาไม้ต่อนะครับ ก็ หาไม้ต่อไป ในการเล่น Minecraft เนี่ยไม้สำคัญนะฮะ ไม้สำคัญเพราะว่าไม้มันทำได้ทุกอย่าง เอ้ยทำได้ทุกอย่าง ทำบ้านก็ได้ ใช่ใช่ นะฮะ ก็ดีอย่างเงี้ยนะไม้ เวลาจะทำอาวุธอะไรเราก็ต้องใช้ไม้นะฮะทำเคี้ยอะไรก็ต้องใช้ไม้ นั่นแหละฮะ คนไทยเราต้องรักโลกนะฮะ ดูเหมือนไม้ค้าสิฮะ ถ้าเราไม่มีไม้อะเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะ นะฮะเราควรปลุกระดมนะฮะ ในการปลูกต้นไม้นะฮะ เคี้ยกูจะมาแคสเกมหรือมาทำเคี้ยอะไรเนี่ย โอเคฮะ นะฮะ ก็ ปั๊บปาดีจ้ะลืมใช่ ต้องเอาไม้นะฮะมาทำไม้บูน้ำแพงนะครับ อะจ๊ะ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 กระตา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  อุจะโอ้ นะครับ บ้านกูแม่งกันดารที่สุดในสำโลก สำโลกนะสำโลก โอเคเฮ้ยเฮ้ยไม้กู โอเค นึกว่าสเกลกระตันนึกว่าสเกลกระตัน เดี๋ยววางกระจกก่อนนะครับ ใจเย็นใจเย็นนะฮะการวางกระจกนี้ต้องใจเย็นนะฮะ บางคนว่ากระจกแบบแผ่นอะ ทำไมไม่ทำกระจกแบบแผ่นวะ แม่งประหยัดกว่าตั้งเยอะผมไม่ชอบอะ ผมชอบกระจกแบบบล็อกอะแม่งสวยอีกแบบนึงไง สัตว์หมดเยอะ ก็ ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมนะครับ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  บ๊ายบายโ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 ย